20
ซาแป๊ดตัวนอนอยู่นี่
28 28แล้วก็ ตัวแปดตัวหน้าเอาออก
เอาออกบ่
พอดี40พอดี50
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ลงมาเตาถ่านพี่น้อง มาทางนี้ก็เจอเตาถ่านคือเก่าพี่น้องอยู่เฮือนก็เจอเตาถ่านเนาะ <laughs> ว้าถ่านปะนางหลายหลายพี่น้องพวกจักเป่าเนาะ
คนเห็ดค่ะ
กองไว้อยู่ เพิ่นยิบเรียบร้อยแล้วพี่น้องพวกมายิบอันนี้ ว่า มื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้องแต่ว่าลมๆหน่อยนึงเนาะ เพิ่นกองไว้นี่แหละพี่น้อง
แต่ว่าคนน่ะเมื่อยเมื่อย
ยังบ่ทันขายแล้วเนาะ พวกมีแต่ทานนั่น
คนน่ะเมื่อยคือพักหนึ่ง
สวยคือพักหนึ่งเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่พากันไปการเขียดพี่น้องอยู่ทงนาเนาะพอได้กินอยู่ ทางเขียดน้อยเขียดใหญ่รวมกันหั่นแหละ พอได้แจวกินอยู่เขียดใหญ่กะ เพราะว่าไปงานเอาพี่น้อง พากันไปเนาะมีไอ้ธงปะนางแล้วก็อัน เด็กน้อยพี่น้องหลายคนอยู่ไปนำกันนะ
หัวโจกแม่นป้านาง
แม่น พอได้กินเนาะ
ฮะ
เพิ่นยิบทาน
หัวโจกน่ะแม่นป้านาง
พี่น้อง เพิ่นยิบทานพี่น้องสบายดีเด้อปะนาง
โอ้ยสบายดี
ปายิบใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องมาผัด พอดีแล้วแล้วนี่ มื้อเช้านี่จะยิบจักสอบซะ
ไม่ได้ทางหนาฮะ
เออตัวนั้นทางหน้าก็แม่น ว้าหลายเปล่าแท้เนาะ
ไม่ได้หนัก
โอ้กองใหม่แล้วพี่น้องตาม
บ่ได้ขายบ่ได้ขายให้แห้งกองไปเรื่อยๆ
คืน บ่ได้ขายก็กองไว้นะ
นะ
มันก็มีอยู่ดอกช่วงยามขายดีหั้นนะ พะนางเราใส่หนาทานคักเนาะ
ป้าว่าถ้าใส่ที่ไล่เลย
จะใส่ร้ายว่ะงาม ไก่บ่
สงสัยอยู่
ไก่ลายพี่น้องแถวนี้ สามเปล่า <laughs> เอาไปขายเองบ่ปะนางหรือว่าเขาจะมาซื้อช่วงนี้นะ
ใจแต่เบื่อ เขามาซื้อ
คักอยู่เด้อพี่น้องเลย
ของพ่อบนกับ ของกินพูน
มีกองไว้บ่ก็หลายเนาะ
เออเส้นของเงินแม่กับพูนนั่น
เฮาก็หากะขวัดแล้วว่านี่พี่น้องแล้วเลย ปะนางก็แล้วเนาะกองมื้อวานนี่บ่ปะนางนี่ลืมมื้อนะ
แม่นกองวัน เฮ็ดไปน้ำดินไปน้ำที่ละ
เฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยเนาะก็แล้วเองหั้นแหละ
ธรรมดานี่คะแนนมัน ทานแหล่แหน่จังหน่อย ใช่เด้พอได้อยากเข้าป่าอยู่เด้
แบบถ่านขายดีหั้นนะเนาะแต่ว่าช่วงนี้
วันนี้นะมันขี้ข้านเขาเข้าป่า
มันอืดๆแน่พี่น้อง
<laughs> ขี้ข้านเขาเข้าป่าแม่ขี้ข้านพายเศร้าเด้
แม่น จังว่าปีใหม่นี่ขายดีบ่จักตอนปะนะ
ยังว่า
ยังอีก2 เดือนนี่พี่น้องฝั่งลาวก็ลิ้นสงกรานต์และไปสรงพระหดพระแล้วบัดนี้ ไวเนาะเดือนปีกะ
ป้าท่านได้ส่งหอดซองเพิ่นเด้
บ่
ซองอัน เพิ่นเฮ็ดบุญอิหยังก็ในบรรทัดนี่นะ
อืม อ๋อวัดบรรทัดจักบุญหยังก็ เพิ่น มาแจกซองบุญเนาะพี่น้อง
ว่าให้เพิ่นมาเก็บเอาท่านเนี่ยมาอยู่ที่ได้ไปส่งเพิ่นมา
อืม
ผ่านกันนักหนาแท้
อืม ไผซื้อถ่านป้านางนี่โชคดีนะก่อนใหญ่ๆ
แม่ โหลขี้เหร่
ไอ้ซุกเพิ่นไปไสซะไปเวียกบ่
จักไปทางใดเมื่อเช้านี้กองคืนให้แม่
อืม เห็นเรากองวานนี่พี่น้องเพิ่นกองพื้นเนาะ
แดด
กองอยู่เฮือนนี่นะ
มันอยู่กับเฮ็ดอันนี้ มันแดด
อืม
แดดแล้วก็เศร้า ทำพุ่นและจึงเฮ็ดอีกอะ
มันแดดเนาะพี่น้องลมๆหักแดดแดดมื้อนี้นะ
สงสัยไปหลิ้นน้ำหมู่อยู่แคมป์บ่
เออหม้องเราเคยไปเฮ็ดเวียกหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็พักผ่อนพี่น้องเฮ็ดเวียกตัวเองนะเฮาไปไสก็สบายเนาะ ตอนแลงก็เฮ็ดพี่น้องกอง มันก็แล้ว ว่าติโตยอ ถ่านเจ้าของก็ย่อสิบ่แพ้ <laughs> เออเรามากองไว้ทางนี้เนาะ
นะ
ว้าคักอันนี้ งามๆพี่น้องเอ้ย เป๋า 40,000
หน้าสวด หน้าสวดไปคือสติ
เป๋า40,000นี่คุ้มแม่งเลย <laughs> มานั่งเฮาไปหาเงินมาก่อนเด้อสิซื้อน้ำเจ้าไว้
นี่แล้ว
<laughs> ไปซื้อไว้เพิ่มพี่น้อง <laughs> มันคักได้ฐานปะนางนี่ มันแต่ถ้าด้นใหญ่มันก็สิใหญ่เนาะพี่น้องด้นน้อยก็สิน้อย มันก็เป็นน้ำฟืน
ขึ้นรถใหญ่ก็ไม่ใหญ่
แม่น คือไม้เฮาอยู่เฮือนก็ธรรมดาเพราะว่าเฮาเก็บเอาเด้ บ่ได้ตัดพี่น้องมีแต่เก็บเอาไปจูด มันก็ส่ำนั่นแหละพอดีดัง ใครแต่มีห่มอันนี้เนาะ
แม่น้ำบ่มีห่มมากอะก็ มีห่มคือกันแหละ
มีห่มก็หน่อไม้พี่น้องคัก
มันห่มก็หน่อไม้ก็เดียว
อืม
ยามมื้อเช้าเฮ็ดทางนี้เชื่ออันเข้ามาเฮ็ดทางนั้นหาได้เยอะ
อือหือ
ไปหนีไป
น่าทานเพิ่นก็กองไว้อยู่พุ่นเนาะ ใบไม้หล่นมันละยามนี้เนาะ
นั่นแหละคนจึงเมื่อย
เออ
มันเมื่อยน้ำใบไม้หล่นนี่แหละคน ป้าเก็บใส่เลยเด้กระดุดกระดิบ
แบบนี้แหละงามมันจังปกมันจังเต็มไว ปกหน้ามันเนาะ ข้างบนเราก็ขวดแล้วเลยเนาะ
ยังหน่อยนึง
เออ
เราว่าแม่ขี้ข้านมากเลยเฮ้ยเรา
มันสวยแล้วมันก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง
หัวควนกันได้คำว่าแม่ขี้ข้านว่าแม่ยังได้มันเมื่อยเด้อมันท้อแล้ว
เฮ็ดตลอดเวลาเนาะ กระเป๋ากาสิงเนี่ยนี่แม่นบ่หรือสร้างเนาะ
ร่างหน่อยอยู่คุณโตอันนั้นหน่อย
มี งวงนะ เออ
กับอันโตเขียวๆนั่นค่ะโอเคเลย
ปูนแดงปูนเขียว
ขาอยู่ เห็ดไฟภาษีเลย
เฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อยไปเนาะ
เฮ็ดได้สิถือหวยน้ำเขา
<laughs> โอ้ยจักซื้อเลขหรือบ่อยากถือเลขนี่เนาะ
บ่ได้ซื้อ
บ่เคยซื้อเพราะอยากถือก็สิมีอยู่บ่
<laughs> บ่ได้ซื้อแต่จะถือ
<laughs>
บ่ได้ซื้อแต่จะถือนะเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
ไอ้สิแล้วมันก้อนใหญ่เฮาใส่ละอันนั้นแล้วมันขึ้นโพดเถอะ
ก้อนใหญ่หลายมันก็สูงโพดเนาะ
สูงอะขี้ลายไง
เพิ่นเรียนหน้าฐานเขาพี่น้อง มื้ออื่นนี่จังว่าแล้วเลยบ่จักกองนี่เนาะ
ให้มัน
ทางนั้นก็เซากอง
ก็บ่ได้รีบปานใด
อ้าวตัวนั้นน่ะเซาบ่ปะนางหรือว่ากองใส่คือเก่า
ตัวพุ่นน่ะ
อืม
บ่ทันมีหมู่
ยังบ่ทันมีหมู่ติ
<laughs>
ปล่อยไว้ก่อน
ก็ยังว่าอัน มันบ่ห่าวปานใดหั่นนะ
อืม โอ้ เสือกฟางก็ได้ เสือกอันนี้คักเลย มันได้มันหลายว่ะ
ฮะ
เสือกฟางแบบนี้นะหลายแล้วก็ใหญ่นะ
อันซื้ออยู่บ้านธาตุ
อืม
25
หยิบหยิบได้โดนอยู่
25,000 ซื้ออยู่ตลาดใหญ่นี่20,000
ตัวมังหุงนี่ก็อันนั้นเบิดแล้วเนาะ เหี่ยว <laughs> เหี่ยว
ยามนี่เหี่ยวเลย
<laughs> เหี่ยวอันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยไปไหม้ก็หล่นอยู่ในฮาบในปกถ่านยากเลยจังหน่อยนี่
แม่น จักสิเอาในไสละ
อืม
พกฐานจ้ะ
ยามแลงนี่ยังแห้งอันนั้น
จีกเฮ็ดเสี่ยวได้อันนี้ค่ะ
เจ้าจีจักเส้นซองบ่
สองหั่นละค่ะเสี่ยวอยู่
มันอยากแข็งๆแหละมันเป็นแบบนี้เลย
บางอันนี่โอ้จีกลงลงเด้
อืม
มื้อนี้สิชวนกินตำมะฮุ่งว่ะ ว่าสิ เดี๋ยวมาเห็นหน้าเจ้า
เพิ่นอัน
เมื่อวานนี้กินแกงหน่อไม้มื้อนี้กิน
ว่านนี้กินแกงหน่อไม้ดองพี่น้องหน่อไม้ถงนี่แหละ
อืม
แกงใส่มักอึแล้วกันเครื่องปรุงหั่นแหละ
อยากพอกินอยู่เด้เนาะ
แซ่บอยู่มันก็บ่ได้ส้มปานใด
บ่ปลาแดกบ่โหน่งปานใดเขา
ถ้าอันแกงหน่อไม้นี่ปลาแดกอันหนาวๆเนาะ ปลาแดกกระปูนะแซ่บได้
อืม
มันสิเป็นกลิ่น
ปลาแดกสีโหน่งๆจังหน่อ่ย
ตุ งๆ
แต่คนลางคนก็ว่าเฮ้ยโหน่งมันเหม็น ที่แรกป้าเฮ็ดบ่ได้เป็นเด้
ก็มาปะนางคักอะไรแม่นบ่เจอปะนางมาจ้ะนี่
อืม
หาน่าอยากได้มาหน่อย
ตัวหนึ่งหัน ตัวหนึ่งหันมากับเจ้ามาคาบมันโอ้แต่
บ่
มันป่วย
ตึกตึกตึกบ่อยากสบายมาเฮาอยู่เฮือนนะพอได้ซื้ออันนั้นไปให้มันกิน
อันนั้นได้ซื้อนะฮะ
เป๊ปซี่บ่ หรือน้ำตาล
เออน้ำตาล
เออ ซื้อหยังนี่นะ
อืม
ซื้อหยัง
จักไม้เจิดเด้
เอ้ยตาแพงแฮง จักว่าน้องหมีบ่จัก
โตตัวเธอ
ซื้อหมีอันนี้ เฮาเลี้ยงบ่อยากรู้ปานใดใครแน่มันยางสองตัวนะ อยู่นำเจ้าของแล้วเนาะ
อืมอยู่นี่แหละ อยากกินข้าวกับแอวอืดอืดอยู่
หมาก็คือคนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไว้บางทีมันใหญ่ยังมาเนาะ เอาเมื่อเฮือนพอได้เห่า
อืม ก็ได้ปากน้ำมูน้ำม้าที่
มันก็บ่อันเงียบปานใด
เอาอยู่ร้านนะ
เวลา12นี่ สิแล้วแหละบัดนี้ ปะนางยิงทานงามๆแน่นพร้อม
งามบะ
อนุสิทธิ์ในนี้ได้รัก12นี่
อืม ป้าเห็ดบ่เป็นเห็นอยู่เห็ดบ่เป็น
ถ้าเฮาสิ
บ่ทันเขา
เอาให้เจ้าเด้อเจ้าอยากได้บ่ บางทีจะเล่นโทรศัพท์แล้วเจ้าเห็นแบบ มันมีลายใดคือแบบเป็นหมออย่างนี้คือกัน
เนาะ
ได้ลายได้เทื่อหนึ่งนะ แต่ราคามันสิถูกสั่งแนวนั้นนะคะในเฟซนะ
อืม
เจ้ากดไปแล้วก็อันส่งอันนั้นเฮาสิส่งให้เจ้า
คำว่าสนใจน่ะสนใจอยู่ กดอะไรอีกวะว่า
ก ดบ่เป็น <laughs> เฮาส่งที่อยู่ให้เจ้าแล้วเจ้าก็ส่งให้เขาแล้วก็แล้ว
เนาะ
ง่ายๆนึง
อืม
แล้วมีแต่ว่าอันเขาเจ้าก็ทักหาทักหาหั้นแหละ มันก็ถูกพี่น้องเนาะราคามันสิบ่แพง คือเฮาซื้ออยู่ห้างอิหยังนี่โอ้ย
บ่
สั่งหมออิหยังก็ได้หลายหน่วย
ลิ้น ลิ้นอยู่ได้ลิ้นโทรศัพท์ให้ลิ้นบ่เป็น
ผู้ลูกเพิ่นก็ ตัวผู้บ่นี่นะ
อืม
คิดว่าตัวแม่
ตัวดำตัวดำน่ะก็ขู่
ต้มข้าวให้มันกินมันจังตุ้ย
นะ
ว่าต้มข้าวให้มันกินตุ้ยเลย
บ่เด้ข่อยซื้อปลาทูมาแล้วข้อยก็
บ่กิน
นั่นไหม ซื้อปลาทูมาแล้วข้อยก็
เนียนๆให้มันบ่
ตำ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 แล้วข้อยก็ก้อยใส่น้ำเกลือ หมู่ว่าให้ยำข้าวบ่เด้อ
โน้มันใหญ่เลยเนาะหยำให้บ่ไหวแล้ว โอ้
ถ่านก้อนใหญ่ด้วย
ป้านางเพิ่นใส่หน้าถ่าน
ถ่านก้อนใหญ่
แล้วพี่น้องบัดนี้แม่นเบิดแล้วบ่ป้านาง ได้จักเป่าเพิ่นกองไว้นี่กันเนาะ
นับเบิ่งดูเหรอ
มันคือรวมกันแบบนี้ ตัวนี้จักเป่าวะเบิ่งก่อน
นับเบิ่งดูเลยบ่ได้นับได้นี่
สอง
ยิบๆได้นี่
2 4 6 8 10 12 14 16 18 เป่าอะไรเบื้องนี้นะ
เราไปนับทางนั้นเด้อ
เบื้องนั้นบ่
นับให้ป้า
18เด้อเบื้องนี้จำมาเด้อ <laughs> 18นับทางนี้ 20 22 24 26 28สอบมานาง ป้าพอดี30เบิ่งนี่
28สอบ
เด็ดกับตัวนี้นี่
ขายไปอีกขายไปแล้ว20 24
ก็ได้อัน28แล้วก็30เนาะ
24
พอดีพอดี50
อีเจิดขายไปอันกะสองเป๋า
ป้า
ขายไปสุกรกะสี่สอบขายอีกเทื่อสองกะ20สอบ
ป้าบ่แม่นได้ฮอดอัน60ปลายพู้นบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ อ้าวคือรวมหลายแท้ได้ตัวนี้30แล้วก็20สอบนะกะ20สอบนะกะ50รวมกันนะกับตัวนี้นะ30แล้วก็24แม่นบ่จะว่านะตัวอีก
นี่นี่20
28ตัวนอนอยู่นี่
28 28แล้วก็ตัวแปดตัวหน้าเอาออก
เอาออกบ่
พอดี40พอดี50
50สอบ
แม่
เออป้าได้หลายสอบเติมเนาะขายไปทีละหน่อยเลยบ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย
แม่
<laughs> กินไปเบิดกินไปนำ
เอ้าลังเทื่อกันลูกขายเห็นเด้
อืม
กะมันก็จับจุดบ่ได้เห็นเด้
มีคนมาซื้อก็ขายไปนำเนาะ
เทื่อละห้าสอบเทื่อละ10สอบเนาะเฮาก็ไล่บ่ถึงคะแนนเขามาเอารวมเลยเฮาก็โอเคเยอะเฮาก็สิได้ซื้อ
อืม แม่นแม่นพอได้กินพี่น้องขายไปตลอดเนาะทานก็ได้ <laughs> เดี๋ยวปีใหม่นี่ขายดีโลดหั่นวะ
บ่มีถ่านกับบ่มีถ่านกับบ่มีแนวขายอีกเด้
เออมันก็มีแต่ทางเดียวนี่แหล้ว
คำว่าได้บ่เงินบ่หยำหมด
บ่เห็นซ้ำติ
หยำหมด
เขาจะว่าอันขายถ่านน่ะเงินฮ้อนเด้อปะนางเอ้ย
ก็สิแม่น
บ่อยากเห็นได้ไผก็
นี่สิแล้วเขามาเอาเทื่อละสอบเทื่อละหยังเฮาก็ซื้อกินแล้วเนาะอยากแล้วเนาะ
อยากแนวกินแนวอยู่ก็ซื้อเนาะ มันประหยัดก็ส่ำนั่นแหละ
น่ะเห็นบ่ขนาด
มันเสียว
สิมันก็เสียวแม่เฮาก็เลยว่าโอ้
มันเป็นน้ำเสือกพางเนาะ
ของปลอม
ของปลอม <laughs> ของปลอม
มันเสียวแม่ป้าว่าของปลอมมันนี่ค่ะ
ล่มลมมันนี่นะ
เออให้ลมในเมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อน
แดดแดดซะเนาะ
มื้อนี้ท่านได้นอนเว้นเลยเมื่อวานนี้พากันนอนเว้น
อืมพักผ่อนดิ
อีนางกับอานอน เอาหัวต่อหัวอยู่ในเตียง
อืม
เห็นบ่
เพิ่นใส่หนาทานสูงคักอันนี้ ช่วงนี้จะยังบ่ทันไปตัดพื้นเลยเนาะยังนะเนาะ
ก็ยังเห็นนั่นฐานกองนี่แหละก็ยังว่าแม่ขี้ข้านบ่พาไป
<laughs> หยุดหยุดดิ
หยุด
บัดอันแล้วแล้วเลยไปไหม
เออน้ำถ่าน คะแนนถ่านเป็นนั่นนั่นแน่กะมันก็ปวดอยู่ละติ
มันก็อันนั้นแน่เนาะช่วงนี้ก็เด้ หมด
ตอนนี้ถ่านอืดกะก็เลยอืดน้ำถ่านหั่น
ทานจะอืดๆแน่หน่อยหนึง
บ่ช่วงนี้อันบ้านนอกเขาเฮ็ดอันเดปกติ
แม่นวันนอกเฮ็ดหลายผัดเขาเจ้าผัดมาขายทางเดียวกันเนาะเลยขายบ่ออก
แต่เก่าเนี่ยโอ้ยเขาเงินมาจำ แต่อยู่เตาถ่าน
แบบเอาเงินมาจำบัตรขวดแล้วก็เอาทานดิ
ฮอดขี้คร้านฮอดจะเฮ็ด
ขายดีแต่เก่านะพี่น้องเอ้ย
คำว่าขี้คร้านอย่าเฮ็ดบ่แม่นหยังใช้เงินหมดเลย
ใส่เงิน <laughs> เอาเงินไปกินก่อนแล้วเนาะ
เอ้อมันนี่เฮ็ดก็มันก็บ่ได้เงินเนาะมันก็เป็นคนขี้คร้าน
อืม
ก็เลยว่าเออ ก็ช่วงนั้นบัดอันเอาเงินมาจับ
แบบ
แต่ช่วงนี้บัดอันนั้นมันก็เลยเป็นแนวใดบุบอกบ่ถูก
มันก็ขายบ่ออกคือเก่าแล้วเนาะเพราะว่าคนเห็นหลาย คืออยู่แถวนี้ก็ทั้งประบนแล้วก็ทั้งเจ้าเนาะทั้งแม่เฒ่านี่
แม่ ทั้งแม่เฒ่า
แม่น
ทั้งงานแม่ดอกคูณนำ
แม่นหลายคนเฮ็ดรวมกันอยู่หม้องเดียวนี่มันเลยขายบ่ออก
มันบ่เต็มก็เก็บมาใส่อีกเด้
อืมใส่หน้าลายนี่ โอ้มาไปก็นอนเป็นตะแพงแฮง อุ้ย ถือน้ำก็ยังน้ำเหี่ย
กินน้ำให้น้ำเหี่ย ว่าดอกสิ เมื่อคืนนี้เจ้าได้หลายกว่าหมู่เด้อเขียดเด้อ
หาแล้วมันโทษเฮาอีกแล้ว
อืม
ว่าเฮาบ่ได้จับใด เฮาหลายขุบ
อัน
คือฮู้ว่าเฮาได้หลายจะเห็นได้ไส
ได้หลายอะไรอันกระตุกอันเป๊ปซี่เนาะ
กระตุก กระตุกแป๊บซี่ <laughs> เข่ง
จนว่าเครื่องแม่
มานั่ง เจ้าหัวมันเข่งนำหยังเฮาบ่ได้ได้แต่เขียดน้อยนะ หม่องทุนเจ้าจับนะ มันได้แต่เขียดง่ายเขียดโม่หั้นใด ขาเฮาไปอันไปง่ายหั้นแหละงัดหั้นแหละ
เขาบอกให้เจ้าลงมาแต่โดนตัวในหันน้ำข่อยค่ะพอเมื่อยข่อยกันขึ้นย่างขึ้นหาสู่เจ้า
อืม บัดเขียดตัวน้อยๆแล้วเพราะว่าบ่ได้อยากได้จับก็ยาก ใครแต่ว่ามีเขียดใหญ่เนาะ ก็เลยได้พอได้กิน
ไม่เฒ่ากินบ่ละเขียดอันโห
ต้ม ได้โอ้โหซาวไปโตผู้บ่จักกลัวบ่จักเขียดใหญ่นะ
โอ้ย ปิ้งเลยตำมักถั่วเนาะ
บ่มีมักถั่วดอก
อยู่ตลาดแพงเลยเจ้าไปถามมึงเด้อในตลาดแพง
แม่น ป้านางนะเฮ็ดให้ได้กินซะเมื่อคืนนี้
อันได้พากันกินสี่หาคนและอ่อม
เอออ่อมกิน
ต้มแล้วก็อ่อมใส่ผักใส่หญ้าแล้ว
อืม พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยไปการกะมีหมู่ไปม่วนเนาะหลายคน หลาย
จากมือเข้าไปทางผูดไปบ่
แม่นไปทางบ้านแล้วนะพู้นเนาะ ทางหน้าลุ่มพู้น
ให้มันมีผู้ชายจะค้นไปนำ
มีผู้ชายใครในเฮาแบบย้านเนาะ ไปมีแต่ผู้หญิงกะ
แม่เขามีแต่แม่ยิง ไปเลย
อืม
แต่เก่าป้านางไปนี่ ไปกับเขาลุงแหล่เขาบ่หลอดเด้
ไปการเขียดนี่บ่
เอ้ย
แบบมันยังบ่ย้านเนาะ
แม่น
มีผู้ชายไปนำ
ป้าไปเด้ไปน้ำเขาก็ป้าก็ไปเด้
พอได้กินเนาะ ไปก็ได้หลาย
ก็ไม่ขายเพิ่นแล้ว
พี่น้องมื้อนี้กับป้านางเพิ่นหยิบถ่านเนาะแล้วบัดนี้พี่น้องได้หลายเป๋าเติบ แต่ว่าขายบ่ออกเนาะ <laughs> ใครอยู่ใกล้ก็มาซื้อซอยป้านางในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเนาะ
<laughs> บ่แพงดอกเป๋าละ40,000เนาะ
เออ
ถ้าว่าเว้าถึกใจนี่ก็ลดให้นำ
แม่นว่าถึกใจกันลูกให้
<laughs> ว่าถึกใจก็ลดลงเนาะ
ว่าถึกขอบ่ขอก็ให้
แม่น ราคาปกติแต่แพงนะพี่น้องราคา <laughs> แม่น ก็ขายบ่ออกเนาะเฮ็ดจังไดแล้ว ถ้าอยู่หม้องอื่นนี่คือสิขายดีเนาะ เพิ่นว่าอยู่ฝั่งไทยนะแพงๆเด้อปะนางเปาหนึ่งนะ
แม่นแต่ว่าสอบร้อยกว่าพุ่นเด้อ
แม่น อยู่พี่ผัดว่าขายแทบบ่ออกพี่น้องเอ้ย
มี FC เว้าน้ำข่อยอยู่ว่า
ว่าหยัง
ส่งมาไทยแน่ว่ะมาขายอยู่ไทยโอ้
อ๋อ อยากส่งไปขายอยู่ไทย
เพื่อไป ฮอดไทยอัน ภาษีมันก็หมดเลยเนาะ
ขายอันนั้นซ้ำบ่จักเนาะ
เออ เขาสิได้อีหยังไปฮอดด่านเขาก็เอาน้ำข่อยอีก
แม่น <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องโดย แดดเนาะมื้อนี้ป้านางเพิ่นก็หยิบถ่านพี่น้องแล้วแหละ แต่ว่าขายยังบ่ทันได้พี่น้องไอ้กองไว้นี่แหละเนาะ โดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี